และนี่คือหนึ่งร้านที่ผมบอกว่าถ้าคุณมาทรงวาดพลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวงนะครับ นั่นก็คือร้านส้มตำไก่ Black 777 ครับผม โอ้โหครับเจ้าของนี่นะครับ เป็นนักออกแบบแล้วก็ทำเรื่องเสื้อผ้านะครับ เรียกว่ามีชื่อเสียงเลยล่ะ คุณจะเห็นได้ว่าร้านส้มตำมีความแตกต่างนั่นก็คือ Decorate Design ด้วยความเป็นนักดีไซน์คุณจะเห็นว่าร้านเขาเนี่ยจากที่เป็นห้องแถวธรรมดาในย่านทรงวาด พอคุณเดินเข้ามานะครับ เดินลึกเข้าไปและลึกเข้าไปคุณจะเห็นความเป็นครีเอทีฟของร้านนี้มาก ๆ เลยนะครับ เริ่มต้นจากจานอาหารเลย จานอาหารของเขานะครับ ไม่เหมือนกับใครเขานำเอาจานกระเบื้องเนี่ยมาเป็น เรื่องราวของการนำเสนออาหารของเขา แล้วก็มีเสื้อผ้าขาย ในร้านเขาด้วยนะครับ เมนูอาหารยิ่งแล้วใหญ่เลย เดี๋ยวเราไปดูว่าเมนูที่นี่วันนี้ผมสั่งอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ชมแล้วต้องตามมาชิมนะ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายเลยนะครับเฮียซ้งตีตาย ก่อนไปชมอาหารครับวันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ผมครับ ขิงผงสำเร็จรูปตาบ้านสมุนไพรและขิงผงสำเร็จรูปสูตร 100%ไม่มีน้ำตาลตาบ้านสมุนไพรนะครับ หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย ซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ search ไปเลยครับ Line แอดครับ @HerberHouse หรือจะสั่งออนไลน์ก็สั่งเบอร์นี้เลยนะครับทริปกินเที่ยว Around the World ครับพ่อลูกเล่งหงยังคงพาแฟนคลับ ไปท่องเที่ยวทุกที่ทั่วโลกนะครับ สนใจไปเที่ยวกับเรานะครับไปได้เลย ถ้าหากว่าตัวเองอยากไปไม่มีเวลาส่งคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวกับเราก็ได้นะครับผมเที่ยวเจาะลึกกินอร่อยนอนสบายสบายสแกน QR Code ขอโปรแกรมทัวร์จองด่วนๆเพราะอะไรครับทริปของเราเต็มเร็วมากเลยครับผมเฮียซ้งตีตาย หิวแล้วขอชิมเลยครับ เนื้อหนอกย่างนี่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  โอ้โหคัดเนื้อดี เนื้อหนอกนี่นะครับ เวลาคุณเห็นวัว มันจะมีหนอก ที่นูนขึ้นมา ตรงเนี้ย มันจะมีความนุ่มพร้อมกับความ texture ในการเคี้ยวที่มีความ เด้งดึงนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่คัดสรรจานนี้เป็นเนื้อหนอก เดี๋ยวขอชิมน้ำจิ้มเขาก่อน เหมือนน้ำพริกหนุ่มเลย เอ๊ะ ลงตัวผสมในปากแล้วลงตัว <laughs> ต่อไปนี่ ลาบเป็ดยะโสโอหัง โอ้โหรสชาติจัดจ้านมิน่าท่านผู้ชมครับ คนมาเต็มไปหมดเลยวันนี้ผมมาวันธรรมดานะครับ บ่ายโมง ร้านคนเต็มไปหมดเลยอิจฉาเจ้าของอ่ะ อิจฉามากเลย ขายดี กินลาบก็ต้องกินข้าวเหนียวฮะ นี่ครับมีข้าวขาวกับข้าวก่ำข้าวก่ำก็คือข้าวเหนียวดำ กินลาบต้องจกข้าวเหนียวหน่อย นี่กินแบบคนกรุงเทพนะถ้าไป กินแบบคนอีสานก็ บีบีบีแล้วก็กินเลย กลัวมือเลอะ <laughs> โอ้โหอร่อยว่ะข้าวก่ำอร่อยมาก อันนี้คือจุดตายนะ ทำให้ร้านเขาเนี่ยคนกลับมา คุณอย่ามองข้ามข้าวเหนียว อร่อยมาก มาร้านเขาไม่กินเมนู signature ไม่ได้จานนี้ ตำป่า signature อยากรู้นะไอ้บอกว่า signature seven nature มันอยู่ไหนวะเมนูไหนวะ signature ไม่มี seven nature วะ เนี่ย ตำป่า โอ้โหนี่ ใครนะดูคลิปผมวันนี้นะแล้วคุณไม่มาร้านส้มตำไก่ Black 777นะ เฮียซ้งโกรธตายเลย ไม่ต้องตีตายเลย ของดี ดีจริงบอกเลยว่าดีจริง นี่จานต่อไปอยากกินนานละชื่อมันชวนให้กินมาก เนื้อปั๊มน้ำมันย่างเนื้อปั๊มน้ำมันย่าง อยากรู้ว่ามันอยู่ปั๊มน้ำมันนี่ปั๊มแก๊สหรือปั๊มน้ำมัน <laughs> จิ้มหน่อยดีกว่า แจวแจวแจว เจอแจวหน่อย เจอแจวหน่อย บอกเขานะไม่ต้องอยู่ปั๊มน้ำมันแล้วขึ้นห้างไปเลย อร่อยขึ้นห้าง เนี่ยอร่อยขึ้นห้างมาได้เลย เลือกเนื้อดี วัตถุดิบดี ต้องบอกนะครับว่าทุกเมนูที่ผมกินวันนี้ เกิดจากการรังสรรค์ ของทีมงานเจ้าของร้าน ขอชมเลยนะว่าทุกจานมีดีไซน์รูปแบบดีรสชาติ ลงตัวเกิดจากการคิด สร้างสรรค์เมนูที่ลงตัวมาก บอกเลยนะครับร้านนี้อนาคตไปไกลแน่นอนคุณต้องมาชิมให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย เฮียซ้งตีตาย